สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนมิถุนายน สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวง ได้แก่ดาวเสาร์ดาวพฤหัส ดาวราหูและดาวมฤตยู โคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดี และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ส่งผลให้ด้านการเงินการงานด้านคู่ครองความรักและด้านโชคลาภ ให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งตลอดเดือนนี้ดาวเกตโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา การที่ดาวเกตกุมลัคนาส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากเพราะดาวเกตเป็นเหมือนเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดภยันตรายใดๆรอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง และสร้างเสริมสิริมงคลให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากนับว่าเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนชาวลัคนาราศีสิงห์โชคดีมากครับสำหรับด้านดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องตัวตนและจิตใจ ดาวแห่งตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนโคจรสถิตภพกัมมะตำแหน่งดาวอุจจาวิราชเป็นองค์เกณฑ์ ระยะนี้ดาวแห่งตัวตนและจิตใจเข้มแข็งเป็นอย่างมากครับ ส่งผลดีด้านผลงานและชื่อเสียงเกียรติยศในด้านธุรกิจการงาน และประสบผลสำเร็จสร้างรายได้เป็นอย่างสูง ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความสุขเบิกบานกับความสำเร็จในด้านการงาน อีกทั้งโชคลาภด้านการงานด้านการเงินก็มักเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆด้านคู่ครองความรักก็ดำเนินชีวิตรักอย่างราบรื่นอีกทั้งยังจะได้พากันไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความสุขเบิกบานแจ่มใสเป็นอย่างมากตลอดทั้งเดือนสรุปด้านตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวม จัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ โคจรสถิตภพกัมมะอยู่ร่วมเรือนดาวมฤตยูและดาวอาทิตย์ ระยะต้นเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มิถุนายน จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงิน และสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างดี ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่ง มักจะหาลู่ทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดี รายได้ด้านการเงินส่วนใหญ่ มักมาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและประสบผลสำเร็จด้านการงานสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมาก คู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคใหญ่ด้านการเงินและลู่ทางการหาเงินมาให้อยู่เสมอๆและจะได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจการเงินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้าม และประสบผลสำเร็จด้านธุรกิจการเงินเป็นอย่างดีอีกทั้งระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการผลิตผลงานอย่างแปลกๆแหวกแนวไม่เหมือนใครโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมสร้างรายได้ด้านการเงินสูงอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อน อีกทั้งระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศและมักจะโชคดีมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกัมมะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวอุจจาภิมุขและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่ประชาสัมพันธ์และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนปัตตนิ จตุโกณกับดาวเสาร์เจ้าเรือนอริตำแหน่งดาวเกษตรเป็นคู่สมพล และโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการงานตำแหน่งดาวราชาโชคที่ภพวินาศเป็นคู่ธาตุคุสเนและโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่วาทะคู่วิชาการ จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าว วันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชค และวันที่ 18 มิถุนายน ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีเมถุนภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง มักมองเห็นช่องทางในการหาเงินอยู่ตลอด รายได้ด้านการเงินมักเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเอง อีกทั้งโชคลาภอย่างฟลุกๆด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่มักเกิดขึ้นอยู่เสมอๆอย่างไม่คาดคิด ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดอีกทั้งยังมีเครดิตและชื่อเสียงอำนาจบารมีด้านการเงินเป็นอย่างดีเป็นที่เคารพยำเกรงและนิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป ช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองลงทุนด้านธุรกิจการเงินก็มักจะประสบผลสำเร็จอยู่เสมอๆอีกทั้งยังมีมรดกตกทอดด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจการเงินกันไว้สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และจะได้มรดกตกทอดด้านการค้าขายเป็นทำเลทองซึ่งผู้ค้าขายอยู่เดิมเลิกทำกิจการหรือย้ายไปค้าขายที่อื่นสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมากผู้ที่ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการผู้ประกอบธุรกิจการขนส่งรับส่งสินค้าผู้โดยสารผู้ทำธุรกิจงานกลางคืนจะได้รับมรดกตกทอดด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงินจากผู้ที่ลาออกหรือโยกย้ายไปทำงานตำแหน่งอื่นและจะได้รับลูกค้าขาประจำรายใหญ่รายได้ดีจากผู้ที่ทำอยู่ก่อนสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมากอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์เป็นเงินก้อนใหญ่ให้อย่างคาดไม่ถึงที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินและเป็นทั้งดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวราชาโชคโยกกับลัคนาให้คุณด้านโชคลาภใหญ่ด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวพุธดาวแห่งการเงินและโชคลาภโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตและโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิเรือนแห่งคู่ครองความรักตำแหน่งดาวเทวีโชคเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และตรีโกณกับดาวเสาร์เจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่สมพลจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ด้านการเงินดังกล่าวสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวศุกร์โคจรสถิตภพวินาศอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารตำแหน่งดาวนิจระยะวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนขยันขันแข็งด้านการงานเป็นอย่างมากและมีหัวคิดริเริ่มพัฒนาด้านการงานทำให้สร้างผลงานที่ดีออกมาได้อย่างเสมอๆระยะนี้จะได้ร่วมทำงานร่วมลงทุนกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้ามสร้างรายได้และผลประโยชน์ชื่อเสียงเกียรติยศด้านการงานเป็นอย่างสูงช่วงต้นเดือนนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาสื่อสารประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการงานกับคนหมู่มากและประสบความสำเร็จด้านการงานที่เกิดจากการติดต่อประชาสัมพันธ์สร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงช่วงนี้เครดิตอำนาจบารมีและชื่อเสียงด้านธุรกิจการงานจะเป็นที่นิยมชมชอบและเคารพยำเกรงของผู้คนทั่วไป อีกทั้งศัตรูด้านธุรกิจการงานจะกลับกลายมาเป็นมิตร อำนวยผลประโยชน์ด้านการงานใหญ่มาให้อย่างคาดไม่ถึงและมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆอาจพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดคิดพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดจะมีโชคด้านการงาน ลงทุนการค้าด้านใดมักประสบความสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ดังหวัง และจะมีมรดกตกทอดเป็นทำเลทองด้านการค้าขายจากผู้ที่เลิกทำกิจการหรือย้ายไปค้าขายที่อื่นทำให้ด้านการค้าเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างมาก ผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการ ประกอบธุรกิจการขนส่งสินค้าผู้โดยสารผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืน จะมีความมั่นคงถาวรในอาชีพการงานเป็นอย่างมาก สร้างผลงานรายได้และชื่อเสียงเกียรติยศเป็นอย่างสูงอีกทั้งยังได้รับมรดกตกทอดด้านการงานจากผู้ที่เลิกทำกิจการหรือโยกย้ายไปทำงานตำแหน่งอื่น ผู้ที่ทำงานรับเงินเดือนจะสร้างผลงานได้ดีได้ขึ้นเงินเดือนและตำแหน่งงานสูงขึ้นกว่าเดิม ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ตกงานกำลังหางานทำ หรือกำลังสมัครงาน ช่วงนี้จะได้งานที่มีรายได้ดีทำดังหวัง สำหรับผู้ที่คิดลงทุนธุรกิจด้านการค้าขายหรือลงทุนธุรกิจด้านต่างๆระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนช่วงนี้ลงทุนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงอีกทั้งถ้าได้ลงทุนหรือทำธุรกิจด้านการงานร่วมกับชาวต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือการไปทำงานต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศคู่ดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะ และเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่มิตรและดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนแห่งโชคลาภและการเงินที่ภพกัมมะเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ และโยกกับดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวอุจจาภิมุขและเป็นองค์เกณฑ์อีกทั้งยังจตุโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวราชาโชคที่ภพสุภะและจตุโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่หลงระเริงคู่โชคลาภไม่คาดฝัน จึงส่งผลดีให้เกิดโชคลาภด้านการงานมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวแห่งตัวตนยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชคและวันที่ 18 มิถุนายนดาวพุธดาวแห่งการเงินและโชคลาภยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคเจ้าเรือนมรณะ โคจรสถิตภพสุภะจตุโกณดาวอังคารและดาวศุกร์ที่ภพวินาศทำให้ภพวินาศไม่อาจส่งผลร้ายได้มากนักจึงส่งผลดีให้ดาวศุกร์และดาวอังคารให้คุณแก่เจ้าชะตาด้านการงานเป็นอย่างมากระยะวันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปจนตลอดสิ้นเดือนโชคลาภด้านการงานจะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานอีกทั้งอาชีพต่างๆด้านการงานในประเทศและต่างประเทศด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ จะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาและก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ด้านการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแต่อยู่ในทิศทางที่ดีถึงจะเหน็ดเหนื่อยและพบกับปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากด้านการงานอยู่บ้างในระยะแรก แต่ก็ให้คุณเป็นอย่างมากในภายหลัง สำหรับด้านการงานตลอดเดือนนี้งานที่เหมาะได้แก่ งานที่เคลื่อนย้ายหรือทุบทำลายก่อแล้วสร้างขึ้นใหม่ในภายหลังหรืองานเก่าๆที่เก็บเอามาทำใหม่หรือการย้ายที่ทำงานไปทำงานยังที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ การทำงานให้ห่างไกลจากที่เดิมจะส่งผลดี พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดควรโยกย้ายสถานที่ขายจากที่เดิมเพียงเล็กน้อยถ้าโยกย้ายไม่ได้ก็ให้หาของแข็งมาทุบทำลายให้แตกหักเพียงเล็กน้อยผู้ที่ทำงานประจำควรเคลื่อนย้ายโต๊ะทำงานออกจากที่เดิมเพียงเล็กน้อย ที่ทำเช่นนี้เพราะถือเป็นการแก้เคล็ดครับ สำหรับเรื่องต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นเพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชคโคจรสถิตภพวินาศโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะ ตำแหน่งดาวราชาโชค ส่งผลให้ภพวินาศให้โทษด้านร้ายได้ไม่มากนักแต่ก็พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวราหู โคจรสถิตภพสุภะตำแหน่งดาวเทวีโชค ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟ ดังนั้นบุคลิกและนิสัยใจคอจึงเป็นไปตามราศีธาตุ เพศชายของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนตรงไปตรงมามีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง มีความเป็นผู้นำในตัวมีความมั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างสูง เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางโอบอ้อมอารีพูดจาฉะฉานชัดเจนในคำพูด ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆในทุกเรื่อง สำหรับสาวที่จะมาเป็นคู่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ต้องเป็นผู้หญิงที่เก่งทั้งความคิดทั้งการพูดจาต้องเป็นคนเอาอกเอาใจเก่ง และมีพลังในการวางตัว และมีเสน่ห์พอที่จะสยบชายลัคนาราศีสิงห์ได้ และให้ความสนใจในทุกๆเรื่องของชายราศีสิงห์ ถ้าเป็นดังนี้จะถูกโฉลกกับหนุ่มราศีสิงห์ครับ สำหรับเพศหญิงชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นหญิงที่มีความเข้มแข็งแข็งแรง มีเสน่ห์ในตัว มีพลังในดวงตาสามารถสยบเพศตรงข้ามได้ ถ้ามีปัญหา ฝ่ายชายจะยอมให้ทุกครั้งและทุกๆเรื่อง สาวชาวลัคนาราศีสิงห์ ด้านการงานจะเด่นมากถ้าเป็นงานด้านศิลปะ หรือวรรณกรรม หรือนักเขียนนักแต่งเพลง ก็จะดังได้ อีกทั้งยังชอบทำงานเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ ดวงแห่งการงานมั่นคงถาวรมาก ด้านความรักของสาวชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นคนที่มีความรักที่ทรงพลังรักแท้มั่นคง รักใครรักจริงไม่มักมากหลายใจ หนุ่มที่จะมาเป็นคู่รักถึงจะมีเสน่ห์แรงแค่ไหน ก็ต้องสยบให้แก่สาวชาวลัคนาราศีสิงห์ ชายในฝันของสาวราศีสิงห์ต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความร้อนแรง เป็นที่หมายปองของสาวหลายคน แต่คุณก็สามารถเอาชนะใจเขาได้นั่นแหละคู่แท้ ที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่า สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนมิถุนายนนี้ ดาวแห่งคู่ครองความรักคือดาวราหู ตลอดเดือนนี้โคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชค อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวราชาโชค ระยะตลอดเดือนนี้ดาวเสาร์เล็งลัคนาเป็นดาวต้องพินทุบาทแต่การที่ดาวเกตกุมลัคนาอีกทั้งดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณลัคนาและโยกกับดาวเสาร์ทำให้ดาวเสาร์ดาวพินทุบาทหมดฤทธิ์ไม่สามารถให้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลให้ดาวเสาร์ให้คุณแก่เจ้าชะตาด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ระยะนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น อีกทั้งยังได้ร่วมทำงานกับคู่ครองคนรักร่วมกันหาเงินหาทองและประสบผลสำเร็จด้านการงานสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างมาก ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองคิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิต ช่วงเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนจะมีโชคได้พบรักคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศพบเจอกันจากการติดต่อเจรจาด้านธุรกิจการงาน อาจเป็นคู่ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนหรือญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างมีความสุขมีฐานะการเงินที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองด้านอาชีพการงานเป็นอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้วเดือนนี้จะมีโอกาสพาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศในรูปแบบของการดูงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยอีกทั้งยังอาจได้พาคู่ครองคนรักไปเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้พระ หรือพากันไปปฏิบัติธรรมชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่มีฐานะดี จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศพากันไปเที่ยวยังสถานที่ที่ไม่เคยได้ไปเที่ยวมาก่อนหรือท่องเที่ยวชมเมืองโบราณวัฒนธรรมโบราณของชาวต่างชาติส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและมีความสุขเป็นอย่างมาก สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธโคจรสถิตภพกัมมะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์และดาวมฤตยู ช่วงวันที่1ถึงวันที่15มิถุนายนนี้จะมีโชคได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและประสบผลสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้และชื่อเสียงในผลงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งโชคลาภใหญ่ด้านการเงินและโชคอย่างฟลุกๆอย่างไม่คาดคิดมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆมิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้าม จะนำโชคใหญ่ด้านการเงินมาให้และจะมีโชคใหญ่ด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอีกทั้งยังมีโชคด้านผลงานชื่อเสียงเกียรติยศได้รับรางวัลเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไปอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภและการเงินโคจรสถิตภพกัมมะภพแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวอุจจาภิมุขและเป็นองค์เกณฑ์และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนปัตตนิอีกทั้งยังจัตุโกณกับดาวเสาร์ตำแหน่งดาวเกษตรเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่สมพล และโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และโยกกับดาวอังคารเป็นคู่วาทะคู่วิชาการจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าว วันที่ 15 มิถุนายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีเมถุนโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชค และวันที่ 18 มิถุนายนดาวพุธดาวแห่งโชคลาภและการเงินยกเข้าสู่ราศีเมถุนสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ ระยะนี้จะเกิดโชคลาภใหญ่จากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมกับคนหมู่มาก อีกทั้งโชคลาภด้านการเงินยังเกิดขึ้นอย่างเสมอเสมอไม่ขาด โดยเกิดจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองทั้งสิ้น ระยะนี้จะมีโชคด้านมรดกพินัยกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะหรือมรดกตกทอดด้านการเงินและการงานที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ นิสิตนักศึกษาที่กำลังขอทุนไปศึกษาต่อยังต่างประเทศจะโชคดีได้ทุนการศึกษาดังหวังโดยมีผู้ใหญ่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์คอยสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีและจะประสบผลสำเร็จด้านการศึกษาได้รับเกียรติยศและชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชคเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต อีกทั้งดาวพุธยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์ และตรีโกณกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลและโยกลัคนาจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือ ทิศประจำตัวตน คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือ ทิศแห่งการเงิน คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตอนล่าง ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองทิศตะวันออก ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิต และประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยว ไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือ เลข1เลขประจำตัวตน เลข4เลขแห่งการเงิน เลข6เลขแห่งการงาน เลข4เลขแห่งโชคลาภ เลข3เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตา และเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข6เลขแห่งการงาน ปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลข4เลขแห่งการเงินและโชคลาภ ปักธูป17ดอก บูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลข3เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี 2566 นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ